สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการสั่งซื้อสินค้านะครับ ผมอยากเรียน แนะนำเชิญชวน ให้มาสั่งซื้อโดยตรงนะครับ ก็คือโทรมาแชทมาไลน์มาหรือยังไงก็ตามสะดวกของท่านนะครับ ดีกว่าสั่งซื้อใน แอปนะครับ ทาง เราก็มี โปรโมชั่นสำหรับท่านที่สั่งซื้อโดยตรง นั่นก็คือ ส่งฟรีครับ สั่งตรงส่งฟรี แล้วถ้าท่าน โอนเงินเลยก็มีของแถมเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะครับ ซึ่ง การ การสั่งโดยตรงเนี่ยก็ เป็นเรื่องดีที่ทางร้านและทางท่านลูกค้าจะมีโอกาสได้ คุยกัน ว่า น้ำยาตัวไหนเหมาะสมใช้งานยังไง อะไรแบบนี้นะครับ มันจะ เป็นประโยชน์กับท่านลูกค้าเอง มากกว่าที่จะไปซื้อในแอปนะครับ แล้วก็ เป็นประโยชน์กับทางร้านด้วยครับ ก็คือเราจะมีโอกาสได้ ชี้แจงได้อธิบายถึงคุณสมบัติ และวิธีใช้ให้ท่านลูกค้าได้ฟัง ซึ่งท่านลูกค้าก็จะได้นำน้ำยาหรือผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้ แล้วได้ประสิทธิภาพดีครับ ก็ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ สั่งตรงส่งฟรี มีของแถมวงเล็บถ้าโอนเงินเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เออ แล้วก็อีก อีกประการหนึ่งนะครับ เออ คือ ถ้าท่านสั่งโดยตรงเนี่ย ท่านสามารถที่จะ เลือกขนส่ง ที่ท่านมั่นใจได้นะครับ ที่สะดวกกับท่าน เพราะว่าสั่งในแอปมันเลือกขนส่งไม่ได้นะครับ บางทีขนส่งก็ไม่ไปส่ง ทางร้านเราเนี่ยจัดส่งของทุกวันครับ แต่ว่ามันก็มีปัญหาว่าขนส่งไม่ไปส่งของให้ท่านนะครับ ไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความผิดของทางร้านนะครับ เราส่งให้ขนส่งไปแล้ว แต่ขนส่งเขาไม่เอาไปส่ง หรือยังไงก็ไม่ทราบ นะครับ ก็ช่วงนี้จะมี มีปัญหาอันนี้เยอะมาก คือขนส่งบอกว่าติดต่อท่านลูกค้าไม่ได้ เบอร์โทรไม่ตรง ที่อยู่ไม่มี ก็ไม่ทราบว่ายังไงนะครับ ก็ ก็มันก็ที่อยู่มันก็ไปอยู่ในระบบนั่นแหละครับ เบอร์โทรมันก็อยู่ในระบบนั่นน่ะนะครับ โทรไปไม่รับ แล้ว สักพักขนส่งเขาก็บอกว่าทำเรื่องคืน ตีคืนมา ระหว่างนั้นลูกค้าท่านก็ติดต่อมาบอกว่ายังเอาของอยู่นะ ไม่ไม่ได้ยกเลิกนะ ก็อันนี้ก็ก็ชัดเจนนะครับว่าขนส่งไม่ไปส่งนะครับ ซึ่ง ทางร้านก็เสียประโยชน์แน่ละครับทางท่านลูกค้าอยากได้ของก็ไม่ได้ของอีกหรือต้องรออะไรกันวุ่นวายดังนั้นถ้าสั่งตรงเนี่ยท่านเลือกขนส่งได้ท่านก็เลือกขนส่งที่ท่านมั่นใจนะครับถ้าให้เรา แนะนำเราก็จะแนะนำที่ น่าเชื่อถือที่สุดมั่นใจได้มากที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่โดยทั่วๆไปก็ไปรษณีย์ไทยจะปัญหาน้อยที่สุดนะคือไม่ค่อยเจอปัญหาเลยไม่เจอปัญหาเลย นะอ่าครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญสั่งซื้อโดยตรงดีกว่าครับจะได้คุยกันนะครับ บางทีเนี่ยคุยกันเนี่ยอย่าง ทางร้านเรา ฟังแล้วดูแล้วว่าท่านไม่น่าจะสามารถใช้น้ำยาของเราได้เนี่ยเราก็จะได้ ไม่ขายปฏิเสธการขายนะครับท่านก็จะไม่เสียเงินฟรีนะครับเพราะเอาไปท่านก็จะใช้ไม่ได้เช่น
โดนของคนตรงเลย
จะเอามา ลมปูนแต่ถามไปถามมาปรากฏว่าปูนเป็นสแตนเลสอย่างนี้เราก็จะแนะนำว่ามันใช้ไม่ได้ครับอ่าอันนี้กรณีนี้มีบ่อยนะครับเราเราก็จะปฏิเสธนะครับว่ามันใช้ไม่ได้ครับก็จะไม่ท่านก็ไม่ต้องเสียเงินฟรี
หลายหลายหลายคนก็จะโดนบ่อยอะคำตอบเนี่ย
อ่าหลายท่านก็จะโดนบ่อยครับคือก็ก็มีบ่อยอะครับ
ไม่ขายไม่ใช่ว่าไม่ให้อะไร
อืม ไม่ใช่อะไรนะครับก็คือ
ใช้ไม่ได้
มันมันเอาไปมันก็ใช้ไม่ได้อะครับ หรือบางท่านอยากจะรมดำร้อนแต่ว่า พูดไปพูดมาแล้ว ดูว่าไม่น่าจะรมดำร้อนได้นะครับเช่นอยู่ตามอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้ มันก็ไม่สะดวกทางเราก็จะได้แนะนำสิ่งที่เหมาะสมกว่า ให้ท่าน นะครับอ่า แล้วก็การวิธีใช้อะไรแบบนี้ การคุยกันมันก็จะชัดเจนกว่านะครับ ในคู่มือจริงๆก็มีนะครับคู่มือก็ละเอียดนะครับแต่ว่าคุยกันมันก็ชัดเจนกว่า ครับ
ใช่แล้วก็
ในคลิป
ซื้อของเราใช้วิธีเราอย่าไปเอาของคนอื่นมาใช้กับของเรา
อ่าอันนี้
อันนี้สำคัญว่าคุณต้องเข้าใจ
ท่านผู้จัดการการขายมาเสริมนะครับว่าถ้าซื้อสินค้าของเรานะครับก็ใช้วิธีทำของเราคู่มือของเรา มีปัญหาก็สอบถามเรานะครับผมได้เรียนหลายครั้งแล้วครับว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยก่อนลงมือทำเนี่ยให้สอบถามนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือใช้คู่มือของเราอย่าใช้วิธีของคนอื่นเพราะว่ามันคนละน้ำยามันคนละแบบกันนะครับ
เราไม่ได้ไปซื้อของใครหรอก
ผมน้ำยาเนี่ยเป็นน้ำยาที่ผมผลิตกันขึ้นมาเองนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไปซื้อของคนอื่นมาดังนั้นมันไม่เหมือนกัน ก็จะอาจจะมีปัญหาว่าโอ๊ยผมทำแบบของคนนั้นของคนนี้แล้ว อ้าวก็ก็คุณคุณใช้ของผมคุณก็ทำแบบผมสิครับนะครับไม่ใช่ไปทำแบบของคนอื่นหรือทำเอาของคนอื่นมาแล้วใช้แบบผมทำแบบวิธีแบบผมแล้ว มันไม่ได้ครับซื้อกับใครก็ก็ทำแบบคนนั้นแหละครับนะครับแล้วก็สอบถามมาก่อนนะครับถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามมาก่อนที่จะลงมือทำ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยก็จะพบว่า ทำตามคู่มือ ซึ่งก็ไม่ได้คู่มือผมนะครับไปทำตามคู่มือใครก็ไม่ทราบ
ใช่
ดูมาจาก YouTube ทำตาม YouTube อารมณ์ YouTube ผมหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับอ่าหรือบางครั้งก็จะมีความเข้าใจผิดในภาษานะครับเช่นคำว่าจุ่มจุ่มก็คือจุ่มจุ้มลงไปนะครับ
มีให้ไม่หามีหา
แช่ก็คือแช่นะครับมันไม่เหมือนกันจุ่มกับแช่ ก็ แล้วการล้างชิ้นงานให้สะอาดอะไรแบบนี้นะครับก็
ล้างตามแบบของเราในคู่มือ
ล้างตามแบบของผมนะครับ ภาชนะอะไรก็เอาตามที่ผมแนะนำนะครับมันก็ เนี่ยแหละครับถึงบอกว่าเออโทรมาสั่งโดยตรงดีกว่าหรือแชทมาโดยตรงดีกว่า คือจะได้
ล้างมือด้วยมืออะ
จะได้คุยกันให้ชัดๆนะครับ
คิดว่าล้างมือได้ไม่สะอาดก็ใส่ถุงมือ
อ่าอันนี้ผู้จัดการฝ่ายการขายได้แนะนำมาบอกว่าถ้าคิดว่ามือก็ ล้างมือไม่สะอาดก็ใส่ถุงมือนะครับแล้วถุงมือก็สะอาดด้วยนะครับไม่ใช่มือมาโอ้โหผมล้างดีแล้วแต่มือมานี่น้ำมันเครื่องเคลอะเลย ไอ้กระป๋องกระแป๋งอะไรที่เอามาเป็นภาชนะก็ขอให้สะอาดนะครับไม่ใช่มาแบบโอ้โหกระป๋องกระแป๋งอะไร เละเทะมาแล้วบอกว่ามันไม่ดีมันไม่ดำอะไรมันไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดผมนะครับอันนี้เป็นความผิด ของ ของใครก็ไม่ทราบ <laughs> คือ ผมก็อ่าก็คือจะได้แนะนำกันได้อะครับแนะนำได้ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจคือผมนี่ขายของเนี่ยคือ แบบเต็มที่มากเลยนะ โทรมาสั่งคุยก่อนได้อ้าวมันผมใช้ไม่ได้นี่แบบนี้ก็เออก็อย่าใช้ จะได้แนะนำกันได้ครับนะครับอ่ะ คลิปก็ตอนแรกว่าจะอัดสักประมาณ นาทีหนึ่งตอนนี้ก็มาแปดนาทีแล้วไหนๆแปดนาทีแล้วก็คุยต่อไปหน่อยนึงแล้วกัน คือ แล้วก็ถ้าถ้ามันมีปัญหานะครับทางซื้อทางแอปนะครับ อยากจะคืนเงินอยากจะอะไรนะครับก็ทำตามระบบของแอปเขานะครับ
แต่อ่านคู่มือซะก่อนเพราะเราไม่ได้รับคืน
อ่าแต่ว่าโปรดศึกษานะครับว่าทางเราเนี่ยไม่ได้มีการรับคืนไม่ได้มีการรับประกันอะไรนะครับแล้วก็ถ้าแอปเขาไม่รับคืนไม่รับอะไรให้ก็ก็ไปคุยกับแอปนะครับไม่ต้องคุยกับผมนะครับ คือผมผมต้องทำงานอื่นครับ นะไม่ต้องไม่มันมันถ้ามีปัญหาอะไรก็จัดการกับแอปซื้อกับแอปก็จัดการกับแอปครับแต่ถ้าซื้อโดยตรงเนี่ยก็ก็โทรมาคุยเออว่าเออพี่ของพี่ไม่ดำเลยอะไรแบบเนี้ยก็จะได้แนะนำนะครับแต่ผมก็จะแนะนำ แล้วแต่ก็จะไม่มีการคืนเงินไม่มีการอะไรนะครับเพราะว่า
ของเราได้
เพราะว่าของผมมันมันมันใช้ได้อยู่แล้วอะครับ ผมผมคือผสมมาเนี่ยมีการทดลองทุกครั้งมีการลองของทุกครั้งว่ามันใช้ได้มันใช้ได้มันใช้ได้เราถึงจะขายเราถึงจะส่งออกไปนะครับมัน
มีลูกค้ารายใหญ่
แล้วก็อย่างเอาอย่างง่ายๆนะ คือน้ำยารมดำอุตสาหกรรมเนี่ยทางเราไม่ได้ขายขายเล็กๆน้อยๆครับทางเราขายให้โรงงานอุตสาหกรรมไปผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมต่างๆนะ ซึ่ง เราไม่ได้ขายทีละ ทีละขวดสองขวดเราขายทีหนึ่งเป็นสิบลิตรนะครับ แล้วเขาก็ใช้มาหลายปีแล้ว สั่งทุกเดือนกันนะครับก็หลายโรงงาน ก็เป็นสิบลิตรแล้วสั่งทุกเดือน ถ้ามันมันไม่ดีจริงเนี่ย เขาเขาไม่ซื้อหรอกครับเขาไม่ใช้หรอกครับนะ เขาระดับโรงงานอุตสาหกรรมครับไม่ใช่ไม่ใช่เล็กๆอ่าเขา
เขาทำงาน
เขาทำงานนะครับขายของเขาต้องผลิตสินค้าของเขานะ ก็ หรืออย่าง อย่างรมดำร้อนรมดำอะไรก็ตามเถอะ ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยผมบอกแล้วคุณอย่าเพิ่งโทษน้ำยาคุณโทษตัวเองก่อนนะครับว่าเราทำถูกทำผิดยังไงเพราะว่าน้ำยาเราขายมาสิบกว่าปีนะครับมันก็ ก็เป็นที่ ไว้วางใจ มาก คือ
หมื่นเป็นหมื่นชุดแล้วอ่ะ
เป็นหมื่นชุดนะครับ
จะมาพลาดที่ส่งลง
ไม่ อันนี้เฉพาะแต่ละตัวนะครับเป็นหมื่นชุดถ้ารวมทุกตัวเนี่ย เป็นแสนนะครับเป็นแสนชุด แล้วก็อย่างรมดำอุตสาหกรรมเนี่ย
มาก
รมดำอุตสาหกรรมเนี่ย ไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
อืม
ขายมาเป็นสิบปีไม่เคยมีปัญหาเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะครับดังนั้น ถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยผม เรียนแบบง่ายๆเลยครับไม่ต้องมาถามหาความรับผิดชอบจากผมครับ ถามตัวเองก่อนว่าทำถูกหรือเปล่านะครับ ทำดีพอหรือเปล่า นะ ผมก็พูดง่ายๆแบบนี้ครับพูดตรงๆผมผมก็พูดแบบนี้มาตลอดนะครับมาตลอดสิบปีครับว่าอย่าอย่าโทษน้ำยาครับมันมันไม่ได้ผิดที่น้ำยามันผิดที่ที่ตัวคุณนั่นแหละแล้วทุกครั้งนะครับ ร้อยทั้งร้อยซึ่งก็ไม่ถึงร้อยครั้งด้วยครับสิบปีเนี่ยไม่ถึงร้อยครั้งที่จะมีปัญหาที่ใครจะมีปัญหานะ ปีหนึ่งก็จะมีอยู่คนสองคนเท่านั้นแหละครับจากจากเป็นพันเป็นพันชุดน่ะก็จะมีปัญหาอยู่คนสองคนน่ะก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ สอบถามไปคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาจากน้ำยาไม่ใช่ปัญหาจากผลิตภัณฑ์ผม มันเป็นปัญหาจาก จากผู้ใช้เองใช้ไม่เป็น ใช้ผิดวิธีไปเอาวิธีของคนอื่นมาใช้
คาดหวังกับน้ำยาเกินจริง
หรือบางทีก็คาดหวัง คือน้ำยารมดำอุตสาหกรรมนะครับมัน
ไม่อ่าน ไม่อ่านรายละเอียดเลย
น้ำยารมดำอุตสาหกรรมนะครับมันมันก็ราคานี้แหละครับ นะ ลิตรละเจ็ดร้อยกว่า
ของฝรั่งต้องอย่างนี้
มันมัน มันไม่เท่าน้ำยารมดำเย็นสูตรทาหรือรมดำเย็น Super Black X นั้นนั้นลิตรมัน แปดพัน นะครับ แปดพัน แปดพัน กว่านะครับมันคนละราคากัน ผมได้เรียนแล้วว่ารมดำอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็เหมาะกับชิ้นส่วนอุตสาหกรรมเล็กๆน้อยๆพวกน็อตพวกอะไรก็เพิ่งอัดคลิปไปเนี่ยแหละครับว่ามันเหมาะกับน็อตแบบเบอร์สิบเบอร์สิบสองเต็มที่ก็เบอร์สิบเจ็ดนะอะ มันได้ประมาณอย่างนั้นแหละซึ่ง คุณต้องต้องอ่านต้อง เรียนแนะนำว่าดูคลิปนะครับแล้วถ้าไม่แน่ใจอะไรยังไง สอบถามก่อนครับเออพี่ครับผมจะเอาไปรมดำ สะพาน รมดำเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรแบบนี้ได้ไหมเอาสอบถามก่อนเราจะได้แนะนำว่าอ๋อมันไม่เหมาะหรอกครับผมผมแนะนำไปตลอดนะครับอย่างรมดำเนี่ยว่าผมจะเอาไปรมดำ อะไหล่รถหรือบางทีมาไปรมดำไม้กอล์ฟอะไรแบบนี้หัวไม้กอล์ฟหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็จะบอกว่ามันทำไม่ได้ครับมันไม่อย่าทำเลยครับอย่าซื้อเลยมันใช้ไม่ได้นะ คือเราแนะนำแบบจริงใจนะครับ ส่วนความรับผิดชอบเนี่ยเราก็รับผิดชอบได้แค่ให้คำแนะนำนะครับเพราะว่าจะให้เรามารับผิดชอบว่า เอาไปแล้วคืนเงินหรืออะไรเราเราเราไม่ได้ ของเราไม่ได้เสียไม่ได้ผิดนะครับของเราใช้ได้ใช้ดี ดังนั้นถ้าถ้ามันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ดีหรือยังไงมันไม่ได้ผิดที่เรานะครับแล้วจะให้เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ทำผิดเนี่ยมันก็ตลกอะครับ อ่า ก็นะครับเอาเอาสิบห้านาทีเลยแล้วกันครับผมก็เนี่ยแหละครับเรียนแนะนำครับสั่งตรงส่งฟรีมีของแถมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่เล่นกัน